Cheers <laughs> ขอรับบทเป็นทอเทพสายฟ้านะครับ เอาล่ะ เรามาถึงแล้วนะครับที่ Annapolis นะครับเมืองเก่าแก่แห่งนี้นะฮะ เราจะมาทานปู blue crab กันนะครับ ที่ร้านที่ชื่อว่า ไมส์นะครับผมเป็นร้านเก่าแก่แล้วก็โด่งดังมากใครๆมาที่แมริแลนด์หรือที่ Annapolis ก็ต้องมากินที่ร้านอาหารแห่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอีกสามนาทีเราจะถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันเป็นอย่างไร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 ครับผม สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับโอเล้งโอเลี้ยง Channel นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านไมซ์แล้วนะครับผมสำหรับร้านไมซ์นะครับผมเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับผมซึ่งปีนี้ก็เปิดครบ หกสิบสี่ ปีแล้วนะฮะเป็นร้านที่เปิดโดยครอบครัวนะครับผมมีแค่ที่เดียวนะครับผมสำหรับร้านไมซ์เวลาเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มของทุกวันเลยนะครับเขาบอกว่าเขามีปูให้กินตลอดทั้งปี ก็ใครมาหน้าไหนก็มาทานกันได้นะครับที่ร้านไมซ์นะฮะอันนี้ก็คือเมนูนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง มี appetizer มีซุป มีแซนด์วิชนะฮะมีพิซซ่า มีสลัดนะครับผม มี seafood นะฮะ เป็น crab cake เป็นอ่า อะไรเนี่ย มีหอยทอดด้วยนะ fried oyster นะครับ เมนูปลา เมนูหมู เมนูไก่นะ เผื่อใครไม่ไม่อยากกิน seafood แล้วก็มีอาหารของเด็กด้วยนะครับ ก็เป็นพวกแบบน้ำดื่มอะไรพวกนี้นะครับสำหรับเมนูของร้านนี้นะครับ มาถึงนะครับเขาก็จะเอากระดาษทรายนะครับ มาปูที่โต๊ะเลยนะครับผมแล้วก็จะมีกระป๋องนี้นะครับ เป็นกระป๋องแกะปูนะครับ มีทิชชู่มีค้อนให้นะ อย่างเงี้ยค้อนให้ นะครับ คือให้เราทุบปูได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีผงโอเบนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ ให้เราจิ้มกินนะฮะมาแล้วนะครับ เมนูของเรา blue crab หรือปูสีฟ้านะครับผม ดูครับ อันนี้เป็นไซส์ large ไซส์ใหญ่นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะครับ ไซส์ใหญ่กว่านะครับ ก็สั่งมาอย่างละหกตัวนะครับผมทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับสำหรับ blue crab นะครับผมก็คล้ายๆปูม้าบ้านเรานะครับผมตัวขนาดนี้นะครับ รสชาติก็คล้ายๆปูม้าบ้านเรานะฮะเขาบอกว่าเป็นปูเอเลี่ยนนะครับ เพราะมัน ชอบกินทุกอย่างนะครับผมฆ่าปูด้วยกันเอง ครับสำหรับเจ้า blue crab หรือเจ้าเอเลี่ยนปูเอเลี่ยนของอเมริกาเนี่ยนะครับ คือปูพันธุ์เนี้ยจะมีมากในตะวันออกของอเมริกาหรือฝั่งแถวแถวฝั่งขวาของ ยู เอส เอ นะครับผมหรือพวกแถวแถวเนี้ยแมริแลนด์เนี่ยเยอะมากอ่ะแกะปูง่ายๆครับต้องแกะจากตรงนี้ก่อนนะข้างหลังนะแงะก่อนอืมใช่ไหมตรงตูดมันอะแงะออกมาอ่ะทิ้งอืมโอเคครับแต่เขาบอกวันนี้มีแต่ปูเมลนะหรือปูตัวผู้นะไม่มีตัวเมียเลยเขาบอกวันนี้ตั้งเดือนมีนานะครับมันแบบว่าค่อนข้างที่จะยังไม่ใช่หน้าที่มันออกพันธุ์เยอะนะครับปกติมันออกหน้าร้อนเยอะมากพวกหน้า summer หน้า summer เนี่ยบางร้านมีให้กินบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับหัวละประมาณสี่สิบเหรียญหรือประมาณพันสองนะครับแต่วันนี้เรากินราคาแบบสิบสองตัวนะราคาก็ประมาณแปดสิบห้าเหรียญนะครับต่อสิบสองตัวทีนี้ก็ถือว่า not bad ครับผมถามว่าที่นี่กินกับอะไรนะครับน้ำส้มสายชูครับผมน้ำส้มสายชูแตะๆหน่อย
Butter.
อืมอร่อยมากหวานเจี๊ยบเลยนี่เราสั่งกันมาด้วยนะครับเป็นสเต็กปลานะครับผมไม่รู้เห็นไหมสเต็กปลา grouper นะครับผมถามว่าปลา grouper คืออะไรนะครับไม่รู้อะ <laughs> ลอง Google ดูนะครับหรือผมจะเอารูปขึ้นมาตัวนี้นะปลา grouper ปลา grouper คืออืม
ปูปูลูก
รสชาติคล้ายๆปลาปลาอินทรีนะครับผมว่าคล้ายปลาอินทรีกินคู่กับเฟรนช์ฟรายนะครับที่นี่แต่ไม่เข้าใจเหมือนว่าทำไมถึงมาเรียกว่าเฟรนช์ฟรายเป็นของคนฝรั่งเศสซะงั้นเอาละครับเราจะมาทุบปูนะโดยค้อนแห่งเทพเจ้าต่อชาร์จพลังจืดโอ้โหดูครับดูโอ้ my god ดูดิทุกคนดูดิครับขาวโอ้ยดิอมเหลืองแล้วน้ำตาลน่ากินมากเลยดินะเราจิ้มน้ำสายชูแล้วก็จิ้มกับผงโอเบกนะไหมชุบก็ได้รสชาติแบบเปรี้ยวๆอมเค็มหวานๆนะครับผมดูว้าว อืม เรามาลองทานไซส์ large กันบ้างนะครับ หรือไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไซส์จัมโบ้นะ ก็ ตัวเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมเทียบกับจัมโบ้นะ นี่จัมโบ้นะคือตัว นี่จัมโบ้นี่ตัว large นะเห็นไหม เล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ ก็คือแต่คือเห็นว่าคือเล็กกว่า มาลองกินดูนะครับว่าไซส์ large เนี่ยอร่อยเหมือนกันไหม เพื่อนๆที่มาในรอบหน้านะครับจะได้ ตัดสินใจถูกว่าจะสั่ง large หรือจะสั่งจัมโบ้เนี่ยนะครับ ที่จริงมันมีใหญ่กว่านี้นะ extra large อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวกินมันก่อนเลยอืม
Mmm, yummy.
มันปู แต่คนที่อยู่เมืองไทยแล้วถามว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เหมือนปูม้าครับผมเหมือนปูม้าเลยครับ คล้ายๆกันนะพันธุ์คล้ายๆกัน ผมว่ามันอร่อยกันคนละแบบนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันต่างคือเหมือนกับมันหวานนำอ่ะเข้าใจปะมันหวานโดยในรสชาติมันเอง ถ้าใครมาทานนะผมแนะนำนะครับ สั่งแบบว่าไม่ต้องโรยผงโอเบนะเพราะปกติร้านที่เนี่ยเขาจะโรยผงมาให้เลย บอกเขาว่าไม่เอานะครับ เป็นเป็นปูต้มมันดีกว่า เราค่อยมาจิ้มเอาดีกว่าผมว่านะ ใครที่ชอบทานปูหรือ seafood เนี่ยช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่า ชอบไหมนะครับ อยากรู้ว่าเพจผมเนี่ยคนที่ติดตามช่องผมเนี่ย มีใครชอบทานอาหารทะเลบ้างนะครับผมมีหลายคนนะบอกผมว่าผมอะกินดูกินอร่อย เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ อืม อืม มากิน อืม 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 อื้อฮือ อืม ถ้าเกิดว่ามันจริงเนี่ยผมจะไปเปิดช่องกินแทนแล้วนะ ไม่นำไม่นำเที่ยวแล้วนะ ไปกินอย่างเดียวแล้ว มันปู เยิ้มๆก็ดีนะ พอเราไม่ใส่โอเบแล้วมันก็เหมือนกับ มีความมันมีความหวาน นี่แหละครับ ถ้าถามว่ามาวอชิงตันดีซีมาแถบนี้กินอะไรดีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า Blue Crab ครับ ควรจะทานให้ได้นะครับ ในเขตนี้นะครับวอชิงตันดีซีแมริแลนด์เวอร์จิเนียแถบเนี้ยต้องมากิน Blue Crab ให้ได้ครับ เพราะว่าขึ้นชื่อครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบพวกน้ำจิ้มของคนอเมริกานะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ทำน้ำจิ้ม seafood มากินเองนะครับผม บอกแล้วว่าแซ่บมาก แต่วันนี้ผมไม่ได้เอามาเพราะว่า ลืมทำครับ ง่ายๆลืมทำกรรเชียงปูมาแล้วอ่ายังไงครับยังไงจิ้มกับ ส้มสายชูหน่อย นะแล้วก็จิ้มโอเบหน่อยอ่ะใช่ไหมคล้ายๆชุบชุบแป้งหน่อยแล้วกิน อืม อื้อหือ เปรี้ยว <laughs> อร่อยฮะ หวานจากปู เปรี้ยวจากน้ำสาชู เค็มจากโอเบ ยกเว้นเผ็ดนะ ขาดรสชาติเดียว บอกแล้วว่าฟินมาก ใครที่อยากมาก็มากันได้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับ อยู่ห่างจากเมือง Annapolis แค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ขับรถมาไม่ไกลนะครับ หรือจาก ดี ซี นะครับ จากเมืองหลวงของอเมริกาขับไปแค่แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม แนะนำให้มาครับ มาสัมผัสความฟินเหมือนผมนะฮะ แซ่บหลายบอกเลย แซ่บหลาย นะผม อื้อหือ ถามว่าอร่อยหรือเปล่า บอกเลยครับว่า ติดฟันนะ <laughs> ปูขาวๆจั๊วๆ อื้อหือขาวๆจั๊วๆ อืมใครอยากเห็นผมทำคลิปกินบ่อยๆ คอมเมนต์ใต้ล่างหน่อยนะครับ ว่าอยากเห็นผมทำคลิปกินอีก จะได้ไปตระเวนหาร้านอาหารที่ น่าสนใจและน่าอร่อยในเขต ดี ซี หรือว่าแมริแลนด์นะครับหรือเวอร์จิเนียนะครับ หรือถ้าใครชอบคลิปแบบไหนก็ แนะนำกันได้นะครับ ผมจะได้ไปถ่ายทำให้ดูนะครับ ว่าเมืองหลวงในอเมริกานั้นมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ที่ผมพาเพื่อนๆไปกินปูในแมริแลนด์นะครับผมหรือในร้านไมซ์นั่นเองนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับผมด้วยนะครับโอเล้ง โอเลี้ยงนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้มาไปก่อนให้ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย